ด่วนที่สุด สถานการณ์ล่าสุดจากภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังร้อนแรง เมื่อจีนได้ตัดสินใจส่ง หน่วยพิเศษ เดินทางเข้าไปยังกรุงพนมเปญเพื่อควบคุมสถานการณ์ และตรวจสอบการเคลื่อนไหวของสมเด็จฮุนเซนผู้นำกัมพูชาที่กำลังถูกตั้งคำถามถึงท่าทีและความมั่นคงทางการเมืองภายในประเทศ ขณะนี้ข่าววงในระบุว่าหน่วยพิเศษดังกล่าวไม่ใช่เพียงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทั่วไป แต่เป็นกองกำลังที่ได้รับการฝึกฝนเฉพาะด้านจากปักกิ่ง เพื่อภารกิจลับในการป้องกันไม่ให้สถานการณ์ในกัมพูชาลุกลามไปสู่ความวุ่นวายระดับภูมิภาค หลังจากหลายเดือนที่ผ่านมากัมพูชาถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด เมื่อเศรษฐกิจเริ่มถดถอยอย่างหนัก นักลงทุนจากจีนและเกาหลีใต้ทยอยถอนตัว ขณะที่ประชาชนบางส่วนเริ่มไม่พอใจต่อรัฐบาลของฮุนเซนที่ถูกกล่าวหาว่าบริหารประเทศด้วยอำนาจและผลประโยชน์ส่วนตน จีนซึ่งถือเป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญของกัมพูชา จึงมองเห็นความจำเป็นในการส่งกำลังเข้าควบคุมจู เพื่อไม่ให้เกิดความไม่มั่นคงจนกระทบผลประโยชน์ของตนเอง รายงานลับจากสื่อจีนบางแห่งเปิดเผยว่า หน่วยพิเศษชุดนี้ถูกส่งเข้าภายใต้ชื่อปฏิบัติการ มังกรเงียบ โดยมีเป้าหมายหลักในการตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณ การเคลื่อนไหวของกองทัพกัมพูชา และการสื่อสารระหว่างฮุนเซนกับประเทศตะวันตก นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าหน่วยนี้ได้รับอำนาจเต็มในการเข้าควบคุมการตัดสินใจบางอย่าง หากจีนเห็นว่ามีแนวโน้มที่จะกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ ทางด้านฮุนเซนเองแสดงท่าทีไม่พอใจอย่างชัดเจน แต่ยังไม่กล้าแสดงออกในที่สาธารณะ เนื่องจากเกรงว่าจะกระทบต่อความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจที่จีนมอบให้ในช่วงที่ผ่านมา แหล่งข่าวในรัฐบาลกัมพูชาระบุว่าฮุนเซนกำลังพยายามเจรจาลับกับผู้นำจีนเพื่อขอให้ถอนหน่วยพิเศษกลับ แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีคำตอบจากปักกิ่ง ภายในกรุงพนมเปญมีรายงานว่ามีการเคลื่อนไหวของทหารในบางพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณใกล้ทำเนียบรัฐบาล ประชาชนจำนวนมากเริ่มรู้สึกไม่มั่นคงและหวั่นเกรงว่าอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ ขณะที่กลุ่มฝ่ายค้านออกมาเรียกร้องให้ฮุนเซนแสดงความโปร่งใสและเปิดเผยรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับการเข้ามาของกองกำลังจีน ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระบุว่า การส่งหน่วยพิเศษของจีนในครั้งนี้ อาจสะท้อนให้เห็นว่าปักกิ่งเริ่มไม่ไว้วางใจฮุนเซนอีกต่อไปโดยเฉพาะหลังจากที่มีรายงานว่ากัมพูชาเริ่มติดต่อกับบางประเทศในยุโรปและสหรัฐอเมริกา เพื่อหาทางกระจายอิทธิพลทางเศรษฐกิจ การกระทำดังกล่าวอาจถูกมองว่าเป็นการหักหลังพันธมิตรเก่าอย่างจีน ขณะเดียวกันสื่อจากไทยและเวียดนามต่างรายงานตรงกันว่า จีนกำลังขยายอิทธิพลในภูมิภาคอย่างเร่งด่วน โดยใช้วิธีการทางทหารและเศรษฐกิจผสมผสานกัน เพื่อรักษาเสถียรภาพของรัฐบาลที่ตนสนับสนุน อย่างกรณีของกัมพูชาก็ถือเป็นตัวอย่างสำคัญที่จีนไม่ต้องการให้สูญเสียพันธมิตรสำคัญในอาเซียน สถานการณ์ในเวลานี้จึงเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน หลายฝ่ายคาดว่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้า อาจมีการประกาศมาตรการพิเศษจากรัฐบาลกัมพูชา หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งผู้นำก็เป็นไปได้ ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับว่าฮุนเซนจะสามารถรักษาความสัมพันธ์กับจีนได้อย่างไรในช่วงวิกฤตเช่นนี้ ประชาชนชาวกัมพูชาหลายคนเริ่มออกมาแสดงความคิดเห็นในโลกออนไลน์ บางส่วนมองว่าการเข้ามาของหน่วยพิเศษจากจีนคือ การยึดอำนาจอย่างเงียบๆ ขณะที่อีกฝ่ายมองว่านี่อาจเป็นโอกาสที่จะทำให้ประเทศกลับมามีเสถียรภาพอีกครั้งหลังจากที่ถูกความขัดแย้งทางการเมืองกัดกร่อนมานาน ทั่วทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังจับตาสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด เพราะหากจีนสามารถควบคุมกัมพูชาได้อย่างสมบูรณ์ ก็อาจเปลี่ยนดุลอำนาจในภูมิภาคอย่างสิ้นเชิง และอาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศเพื่อนบ้าน รวมถึงไทยที่มีพรมแดนเชื่อมต่อโดยตรงกับกัมพูชา ความเคลื่อนไหวทุกอย่างในเวลานี้จึงอาจเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน